สำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอแนวทางการปฏิบัติในการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างและการเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายเงินงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดกระบี่จำนวนสองท่าน จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติดังกล่าวเพิ่มเติมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังในเรื่องที่หนึ่งก็คือการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างเลยค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
การเตรียมความพร้อมการจัดซื้อจัดจ้าง
ก่อนที่ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะผ่านการพิจารณาของรัฐสภา ให้หน่วยงานของรัฐเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างในขั้นตอนที่เป็นเรื่องภายในของหน่วยงานไว้ก่อนนะคะ อย่างเช่นการกำหนดรายละเอียดหรือคุณลักษณะเฉพาะ คุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอ เงื่อนไขในการจัดซื้อจัดจ้าง รูปแบบและเนื้อหาของสัญญาที่จะลงนาม และหลังจากนั้น เมื่อหน่วยงานของรัฐได้รับความเห็นชอบวงเงินงบประมาณที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง ตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ข้อ สิบเอ็ด แล้ว ให้หน่วยงานของรัฐนะคะ จัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีทั้งปี และประกาศเผยแพร่ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐ และปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้น และให้หน่วยงานของรัฐรีบดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อให้พร้อมที่จะทำสัญญาหรือข้อตกลงได้ทันที และเมื่อได้รับอนุมัติทางการเงินแล้ว ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวนการจัดซื้อจัดจ้างไว้ด้วยว่าการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้จะมีการลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงเป็นหนังสือได้ต่อเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลใช้บังคับและได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงบประมาณแล้ว และกรณีที่หน่วยงานของรัฐไม่ได้รับจัดสรรงบประมาณหน่วยงานของรัฐสามารถยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างได้ค่ะ
สักครู่ก็คือเป็นขั้นตอนในการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างนะคะลำดับถัดไปนะคะ เรามาดูการลดระยะเวลาในการดำเนินการนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
การลดขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินการ แบ่งออกเป็น สอง กรณีหลักๆ ด้วยกันคือ หนึ่ง การเผยแพร่ร่างประกาศและร่างเอกสารซื้อหรือจ้างด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ วงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน สิบ ล้านบาท ให้อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ที่จะกำหนดให้มีการเผยแพร่ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการหรือไม่ก็ได้ สอง การเผยแพร่ประกาศและเอกสารซื้อหรือจ้าง วงเงินเกิน ห้าแสน บาท แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท กำหนดให้มีการเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า สาม วันทำการ วงเงินเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท กำหนดให้มีการเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันทำการ ส่วนกรณีการจ้างที่ปรึกษา การจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้าง กำหนดให้มีการเผยแพร่ประกาศไม่น้อยกว่า สาม วันทำการ ทั้งนี้การลดขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินการดังกล่าว มีผลบังคับใช้กับการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือแนวทางปฏิบัติในการเตรียมการจัดซื้อจัดจ้างและการเร่งรัดการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นไปตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ว สี่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เฉพาะการดำเนินการซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ หากทราบรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมของสำนักงานคลังจังหวัดกระบี่ได้ตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ